สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีที่เข้ามาติดตามช่องของผม กำนันบ้านทุ่งนะครับ ซึ่งคลิปนี้สิมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องการไปเห็นสิ่งที่ดีๆ จากทางสาธารณสุขโรงพยาบาลนะครับ คลิปที่แล้วผมก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ คลิปนี้ก็เลยเอามาต่อเนื่องจากทางโรงพยาบาลก็แล้วกันนะครับ เพื่อว่ามาเว้ามาคุยสู่กันฟัง มันสิเป็นไปได้ส่ำใด จุดนี้ก็คงสิบ่ฮู้ล่ะนะครับ แต่ที่แน่มีแนวความคิดดีๆ นะครับ สำหรับแนวความคิดของนักปกครองอย่างพวกเฮานะครับ ก็เลยไปเห็นสิ่งดีๆ ก็เลยขอถือโอกาสนี้เว้าสู่ฟัง นั่นคือการไปเห็นที่โรงพยาบาลนะครับ บ่ว่าสิเป็นโรงพยาบาลอำเภอหรือโรงพยาบาลจังหวัด ช่วงนี้เป็นฮูปบ่คือเก่านะครับ เป็นเงียบเหงา เป็นบ่ครึกครื้นนะครับ คือแต่ก่อนหน้านี้ แต่ก่อนหน้าโควิดสิเข้ามานี่ ปรากฏว่าโรงพยาบาลต่างๆ นี่สิเป็นคล้ายๆ กับห้างสรรพสินค้า เป็นอิหยังที่คนเพ่นพ่านอย่างมหาศาลหลวงหลายนะครับ แต่ช่วงนี้โควิดเข้ามานี่ ปรากฏว่าเงียบ โรงพยาบาลระดับอำเภอนี่ตอนคืนนี่แทบจะบ่มีไผย่าง เงียบสงัด โรงพยาบาลจังหวัดนะครับ ช่วงยามคืนนี่ สำหรับผู้ที่ย่างอยู่หั่นนี่สิมีเฉพาะพยาบาล แล้วก็กับคุณหมอ เอาแค่เวลา 2 ทุ่ม ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มนี่เงียบ อยู่ในตึกในหยังกันนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ถ้าหลังจากโควิดนี่ ถ้าเฮ็ดได้แบบนี้ ในแนวความคิดของผมนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดของสาธารณสุข ถ้าเฮ็ดได้เด้ แต่เบิ่งแล้วมันก็เฮ็ดบ่ยากนะครับ เพราะว่าตามที่เฮาเฮ็ดอยู่ในช่วงโควิดเนี่ย ตามที่ทางโรงพยาบาลสาธารณสุขเพิ่นเฮ็ดตอนเนี้ย คือหนึ่งเตียงคนไข้หนึ่งคนเฝ้า หนึ่งเตียงคนไข้หนึ่งคนเฝ้านะครับ คือความหมายสำหรับผู้ที่เฝ้าไข้นี่ คนหนึ่ง ผู้ไข้กับผู้ป่วยผู้หนึ่ง แค่นั้นก็พอ คือจั่งช่วงเนี้ยเพิ่นเฮ็ดอยู่เนี่ย โรงพยาบาลจังหวัด หรือโรงพยาบาลอำเภอเฮาก็เฮ็ดคือกัน เฮ็ดให้โรงพยาบาลบ่มีคนแออัด บ่มีคน วุ่นวาย บ่มีคนที่สิไปแพร่ขยายเชื้อโรคต่างๆ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสิเป็นไปได้อยู่ ถ้าว่าโควิดรอบนี้ผ่านไปนี่ เอามาตรการตัวนี้ไปใช้นี่ สิเฮ็ดให้ทางโรงพยาบาลสะอาด สิเฮ็ดให้ทางโรงพยาบาลปลอดภัยต่อโรคต่อหยังต่างๆ นะครับ เฮาตัดปัญหาออกไปเลย คือระหว่างผู้ไปเยี่ยมเนี่ย ห้ามเยี่ยมตามเวลาที่นี่แหละ ช่วงโควิดนี่แหละ ห้ามเยี่ยมตามเวลา แล้วก็ห้ามเฝ้าเกินหนึ่งคนต่อเตียง เบิ่งแล้วเฮ็ดให้โรงพยาบาลนี่โล่ง โรงพยาบาลสะอาด โรงพยาบาลนี่ปลอดเชื้อ ตามที่ไปสังเกต นั่งคิดนั่งอ่านนี่ โอ้ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็เลยอยากมาเว้ามาคุย อยากมาแสดงออกในส่วนนี้ ยามคืนประมาณจัก 2-3 ทุ่มขึ้นไปนี่เงียบสงัดนะครับ จนย้าน สิมีเฉพาะคุณหมอเพิ่นย่างดึกๆ ดื่นๆ เข้าตึกนั่นลงตึกนี้ กับพวกพยาบาลเปลี่ยนกะเปลี่ยนเวรกัน สำหรับผู้ที่ไปเฝ้าไข้ก็นอนนะครับ นำเตียงนำหยังเลาะๆ นำหมู่นั่นล่ะ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้แนวความคิดของผมว่า หลังจากที่โควิดผ่านไปก็เอามาตรการของโควิดนี่นะยังไปใส่กับโรงพยาบาล ก็สิเฮ็ดให้โรงพยาบาลนี่เป็นโรงพยาบาลที่ปลอดโรค ปลอดภัย ปลอดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีเชื้อแพร่กระจาย เอามาตรการช่วงโควิดนี่นะครับ ไปใส่ตลอดไป ผมว่าน่าสิดีที่สุดสำหรับสาธารณสุขเมืองไทย และก็สิเฮ็ดให้ลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ในการต้องใช้นั่นใช้นี่เกี่ยวกับบุคคลที่บ่เกี่ยวข้อง หมายความว่าบุคคลที่ไปเยี่ยมนั่นน่ะ บ่ได้เกี่ยวข้องหยัง แค่ไปเยี่ยมให้กำลังใจกันซื่อ แต่ก็ซ่อยหยังผู้ไข้ผู้ป่วยบ่ได้ เป็นหน้าที่ของคุณหมอเพิ่นนะครับ ดังนั้นก็เรื่องนี้ก็เลยถือโอกาสมาเว้าสู่กันฟังนะครับ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีๆ นะครับ ดังนั้นก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามช่องของผมนะครับ มีโอกาสก็อย่าลืมติดตามอีกต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี